เรื่องราวของไอ้เจี๊ยบ มันเป็นนักศึกษาแพทย์ แต่ว่ามันก็ไปเรียนอยู่แต่ว่ามันเรียนไม่จบหรอกครับ แพทย์เขาเรียนกันหกปีนะ ก็เอนทานเข้ามาก็ ก็สอบได้นะสอบเอนทานเข้ามาได้นะมันก็สอบได้ แต่ว่าเรียนเรียนไปนะมันเรียนไม่จบนะ ก็จะประมาณว่า เกรดไม่ถึงหรือว่ายังไงก็ไม่รู้อะ แต่ว่าถูก retire ออกมานะคือเรียนไม่จบนะไม่ได้ปริญญาของเขานะพูดง่ายๆมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นคนเกเรยังไงหรอก มันก็เป็นคนตั้งใจเรียนหนังสือนี่แหละแต่ว่ามัน หัวมันคงจะไปไม่ได้นะแต่ที่แรกมันก็สอบสอบได้อยู่นะ แต่ว่าเรียนเรียนไปนะมันมันเกรดไว้ไม่ถึงนะ ก็เลยถูก retire เรียนไม่จบนะ ก็มันก็ผิดหวังอยู่พอสมควรนะครับ ก็จำเป็นต้องยังไงล่ะ คือไม่ได้ปริญญาไม่ได้เป็นนายแพทย์พอนะ ก็ออกมาออกมาตอนนั้น ออกมาก็ยังหาอาชีพไม่ได้เลย ก็ไม่รู้จะทำยังไง มันก็มีความคิดว่าเอ้า ถึงแม้ว่าจะเรียนตัวเรียนไม่จบเนี่ยแต่ว่าถ้าเราจะลองอ่านหนังสือลอง ศึกษาของเราเองไปเนี่ย มันก็น่าจะได้อยู่หรอกหมายความว่าเราเราลองแอบ เปิดคลินิกเองอะพูดง่ายๆปกติพวกนายแพทย์เวลาเขาจบมาเขาต้องมีใบ อะไรของเขาด้วยนะครับ ใบรับรองจากเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรใบอะไรใบสภาใบประมาณว่าอย่างวิศวกรเขาจะมีใบภาคีใบอะไรประมาณนั้น อย่างแพทย์เขาจะมีใบ ใบอะไรนี่แหละ ใบเกี่ยวกับวงการแพทย์เขาออกให้ ใครที่จะไปเปิดคลินิกเปิดอะไรเนี่ยต้องมีใบอันนี้เนี่ย แต่ว่าไอ้เจี๊ยบมันไม่มีเลยมันไม่เรียนไม่จบมา แต่ว่ามันก็อยากจะเป็นแพทย์ของเหมือนกัน มันก็จะเป็นต้องมาแอบเปิดคลินิกส่วนตัวของมัน ความคิดของมันก็จะประมาณว่าจะมา อ่านหนังสือเองน่ะ หมายความว่าศึกษาเองน่ะ คนเป็นโรคนี้เราต้องเอายานั้นให้ให้ถ้าใครมาหาเราเขาว่าเขาเป็นโรคนี้โรคนั้น เราก็ศึกษาไปศึกษาไปเราก็จัดยาให้เองอะไรประมาณนี้มันคิดไป สุดท้ายมันก็ทำจริงๆเปิดคลินิกเองเลยเปิดแบบแบบเปิด ก็ที่แรกก็ work ดี มีคนมารักษามาอะไร ก็ชาวบ้านที่เขาไม่รู้อะไรนั่นแหละ ที่แรกเขาก็ถูกยามันนั่นแหละที่แรกเขาก็โอเคถูกยาเออเขาว่าเออหมอนี่ก็ใช้ได้นะ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปสืบประวัติเขาหรอกว่าเขาเป็นหมอเป็นอะไรจริงหรือเปล่า ถ้าเขาไปหาเขาแล้วเขาให้ยาเรารักษาเราดีเราก็ โอเคแล้วแหละ ที่แรกก็ work ดีเหมือนกัน มันก็หากินกับลักษณะนี้แหละครับ ก็จะยาก็จะประมาณว่าไปหาซื้อตามร้านขายยาตาม อะไรเองนะ เวลาคนป่วยมาก็จัดยาให้แล้วก็เก็บเงินส่วนต่างเก็บเงินค่ารักษาอะไรประมาณนี้เองเลย มันก็ทำไปเรื่อยๆทำไปทำไป ถ้าเป็นโรคยังไงล่ะ โรคเป็นไข้หวัดเป็น ปวดท้องเป็นยังไงล่ะ โรคที่ไม่แรงน่ะ โรคที่สามารถวินิจฉัยเองได้น่ะ มันก็ work ดีอยู่ แต่ถ้าเป็นโรคหนักๆพวกโรคยังไงล่ะ มันต้องมีความรู้พอสมควรล่ะครับ โรคมะเร็งโรค คือโรคร้ายๆน่ะ เขาต้องใช้หมอที่มีความรู้จริงๆนะ แต่มันก็ วินิจฉัยเองเลย คือมัน จะจัดยาจัดแนะนำคนป่วยจะอะไรเนี่ยมันก็ทำเองเลย ทำไปตามความคิดของมันนะทำไปตามที่มันคิดว่ามันถูกเนี่ย แต่ความจริงมันก็ ยังไม่เป็นที่ยอมรับของสภาแพทย์อะไรสักอย่างหรอกมันก็ทำไป ช่วงแรกก็โอเคครับช่วงแรกก็หาย โรคที่ไม่ เอ่อโรคไข้หวัดโรคกระเพาะโรค ปวดหัวโรค เอ่อ อาหารเป็นพิษอะไรมันก็ทำได้พอรักษาได้พอแนะนำผู้ป่วยได้อยู่ แต่พอรักษาโรคที่มัน หนักๆไปนะมันเกิดเกิดมีปัญหาเลยสิครับทีนี้ พอเวลาผ่านไป คนก็เริ่มตาย มาเรื่อยๆแล้วครับหมายความว่าพวกที่มารักษากับมันนะ เริ่มตาย คือเริ่มตายนะ มีคนเริ่มตายจากสิ่งที่มันทำนะ จากการวินิจฉัยของมันนะ ทั้งที่ พวกเขาก็อาจจะ ไม่เป็นหนักพอที่จะถึงเสียชีวิตหรอก แต่ว่าพอมาหามันนะมันก็จะประมาณว่าวินิจฉัยผิดหรือว่าสั่งยาอะไรผิดประมาณนี้แหละ คนก็เริ่มตายไปเรื่อยแล้วครับ ตายไปจากคนสองคนก็เป็นหลายๆคนเวลาผ่านไปยิ่งผ่านไปนานเท่าไหร่คนก็เริ่มตายไปตายไป แต่มันก็ยังคิดว่าตายก็เรื่องธรรมดาหรอกกันนี่ คนตายน่ะเวลาไปรักษาที่ไหนเขาก็ตายเหมือนกันถ้าเป็นโรคหนักมันคิดอย่างนั้นนะมันไม่คิดว่าเป็นสิ่งที่มันทำนะ จะเป็นหมอดีแค่ไหนนะถ้าว่าโรคร้ายขนาดไหนนะ ก็ต้องตายอยู่ดีแหละมันคิดไปมันคิดลักษณะอย่างนี้ แต่ว่าคนตายนะจากการวินิจฉัยผิดของมันนั่นแหละ ก็ตายไปเรื่อยๆแต่ว่ามันก็ยังฝืนทำอยู่ แล้วมันก็ยังมีรายได้เลี้ยงตัวเองจากสิ่งมันทำนี่แหละ ทีนี้ก็ตายไปเรื่อยๆแต่ว่า มันก็มีอยู่รายหนึ่งที่ แปลกกว่าคนอื่นนะ คุณยายท่านนี้ก็ตายจากสิ่งมันทำนั่นแหละตายจากการวินิจฉัยผิดที่มันวินิจฉัยโรคจัดยาอะไรผิดนี่แหละ ก็ตายไปแล้ว แต่ยายคุณยายท่านนี้มันไม่เหมือน คนป่วยรายอื่นละสิครับ หมายความว่า ไม่รู้เป็นยังไงครับทั้งที่ ก็ได้ยินข่าวว่าแกเสียชีวิตก็ตายไปแล้วอะ แต่หมอเจี๊ยบไอ้เจี๊ยบคนเนี้ย เวลาเปิดคลินิกเปิด รักษาผู้ป่วยทีไรเนี่ย มันกลับมีความรู้สึกว่าเห็นคุณยายท่านนี้อยู่บ่อยๆเลยครับ เห็นเห็นเกือบทุกวันเลยทั้งที่ พวกญาติๆเขาก็บอกอยู่ว่าคุณยายท่านนี้นะเสียชีวิตไปแล้วตายไปแล้วตายไปตายไปแล้วแหละ ตายไปหลังจากที่มารักษากับหมอเจี๊ยบนี่แหละ แต่ไอ้เจี๊ยบกลับรู้สึกว่าคุณยายท่านเนี่ย เห็นบ่อยมากครับ คนอื่นเขาจะลือว่าแกเป็นแกตายแล้วแหละแต่ว่า จะเห็นเห็นแกบ่อยเห็นแกมามามาหามาหามาหาอ่าตัวเองนะมาหาหมอเจี๊ยบนะมาหามันมาหาไอ้เนี่ยไอ้เจี๊ยบเนี่ย พอหนักๆเข้า เห็นไม่ใช่ว่าเห็นแต่อยู่ในคลินิกตัวเองนะ เห็นอยู่ทุกที่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนกินข้าวตอนไปเที่ยวตอน อยู่กับเพื่อนอยู่กับแฟนอยู่กับอะไรของมันเนี่ย ก็เห็นคุณยายท่านเนี่ยโผล่มาให้มันเห็นหน้าอยู่บ่อยๆนะครับไม่ได้ว่าเห็นแต่ตอนทำงานอยู่ในคลินิกหมอนะ เห็นไปทุกที่เลย บางทีก็มาเข้าฝันด้วยครับ หลับๆอยู่เนี่ย ก็ฝันเห็นคุณยายท่านเนี่ย บางทีนอน นอนนอนนอนอยู่ที่บ้านอยู่ที่ที่มืดๆเนี่ย ก็เหมือนว่ามีคนมีใครสักคนเนี่ยมานั่งอยู่ใกล้ๆอยู่ข้างเตียงที่มันนอน มันมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเนี่ย เวลาก็ผ่านไปนานแล้วแหละก็ไม่ได้เจอกันไม่เจอกับมันนานเนาะ เพิ่งมาเจอกับมันตอนไม่กี่ปีมันไปหามันที่คลินิกอะไรของมันนี่แหละ คลินิกที่มันเปิดนี่แหละ พอไปปรากฏว่าไม่มีหรอก ถามญาติถามพ่อถามแม่ของมันบอกว่า หลังจากที่มัน เจอเหตุการณ์นี่แหละมันก็ไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พวกที่มัน ตายจากสิ่งที่มันทำนะ แล้วมันก็หนีเข้าทำงานที่ เมืองใหญ่แล้วว่ากัน ก็จะประมาณว่าไปทำงานก่อสร้างอะไรประมาณนี้เลย มันก็เป็นเรื่องหลอนของไอ้เจี๊ยบ คนที่เรียนหนังสือไม่จบแต่ว่าหากินในสิ่งที่ไม่ถูก